เชิญร่วมบุญปลดทุกข์สร้างความสุขให้ชีวิต ร่วมบุญสร้างห้องน้ำถวายวัดจำนวน 14 ห้อง ณ วัดลุมพุกอุดมพนาราม คำชะโนดอีสานใต้ หมู่ที่ 2 ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษร่วมบุญเป็นเจ้าภาพห้องละ 15,000 บาทต่อห้อง หรือกองบุญละ 199 บาท หรือตามกำลังศรัทธา ผู้ที่บริจาคเป็นเจ้าภาพ ทางวัดจะเขียนชื่อเจ้าภาพทำป้ายติดให้ทุกห้อง และผู้ที่บริจาค 1,000 บาทขึ้นไป ทางวัดจะเขียนชื่อป้ายบริจาครวมติดไว้ให้ เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งบุญ ร่วมบุญได้ที่กรุงไทย เลขที่บัญชี 861-027-2486 ชื่อบัญชี วัดลุมพุกอุดมพนาราม สาขาเทสโก้โลตัสขุขันธ์ หากบริจาคแล้วสามารถส่งสลิปการโอนด้านล่าง Facebook หรือกล่องข้อความได้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ พระอธิการสมโชค คัมภีระธรรมโม หลวงพ่อจอย โทร 088-819-8822 เจ้าอาวาสวัดลุมพุกอุดมพนาราม คำชะโนดอีสานใต้ หมู่ที่ 2 ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษท่านใดต้องการอนุโมทนาบัตร เพื่อนำไปใช้ลดหย่อนภาษี แจ้งได้ทาง inbox หรือตามช่องทางที่ระบุไว้ อานิสงส์ในการสร้างห้องน้ำถวายวัด หลวงพ่อฤาษีลิงดำ การสร้างห้องน้ำหรือส้วม เป็นเหตุให้บรรเทาทุกข์ทำให้เขามีความสุข ถ้าเราทำให้เขามีความสุข เราก็มีความสุข ส่งผลให้คนที่ทุกข์ใจมาก ก็จะคลายทุกข์ โศก โรค ภัยทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง จะทำให้ทุกข์หนักๆ หรือมีเจ้ากรรมนายเวรหนักๆ ที่โถมกระหน่ำเราอยู่ ก็จะคลี่คลายไปได้ด้วย ไปไหนมีแต่คนคอยช่วยเหลือ เกื้อกูล มีแต่สิ่งดีๆ ในชีวิต ขออนุโมทนาบุญในกุศลเจตนา ขอเดชะ คุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐาน ขอเดชะ คุณพระธรรมรัตน์กำจัดพานให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะ คุณพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศก สืบชน จนเกินไข ขอเดชะ คุณพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัย เจริญวัย เจริญสีทวีผล ทุกท่านเทิน การทำบุญพึงพิจารณาด้วยกำลังบุญกำลังใจ พึงประกอบด้วยความสุขไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น เสียสละแล้วมีความสุขด้วยการให้ ชื่อว่าบุญสำเร็จด้วยการให้ทาน